อันนี้อันแบบไม่ธรรมดานะคะ ถ้าอันแบบเด็กๆจะทาไข่บางๆ อันนี้ผู้ใหญ่กิน <laughs> เลยพิเศษหน่อย อันนี้ก็ใส่ไปยกอันเลยไม่ต้องฉีกเลย
ที่มันหักที่แดงๆ
อีทีแรก จะซื้อไอ้พันนั้นมาด้วยเนาะโบโลน่าพริกหลานชอบ ตรงนี้เขามีบีลักกี้อยู่แล้วก็เลยเอาบีลักกี้ไปเลย